เดี๋ยวจะชวนน้องๆไปวาดแตงโมกันง่ายมากๆอันขีดเส้นตรงหนึ่งเส้นขีดไปเลยครับปื๊ดครึ่งวงกลมเราก็วาดมาอีกครึ่งวงกลมเล็กๆเนี่ยครับแล้วเราก็ทำตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมหน่อยนะครับแตงโมผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยเม็ดแตงเล็กๆแตงโมส่วนมากจะเป็นเนื้อสีแดงนะครับแต่ถ้าน้องๆอยากจะมีแตงโมสีเหลืองเนื้อแตงโมสีฟ้า น้องๆก็ ระบายสีไปได้เลยเปลือกแตงโมส่วนมากจะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับแต่พี่หมอพ่อหมีคิดว่าเราลองมาให้เปลือกแตงโมเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินกันดูดีไหมครับ ดูซิว่าถ้าเปลือกแตงโมเป็นสีน้ำเงินแล้วจะน่ากินกว่าหรือเปล่า นี่ไงครับแตงโมของเราเปลือกสีน้ำเงินถ้าวาดเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาอวดกันตามที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ